E zero one
ครับวันนี้เราอยู่กับ E ศูนย์ หนึ่ง นะครับของ Yamaha นะครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับที่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่ผมขี่รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นรถสามล้อที่เราจะเห็นกันอยู่แล้วว่าเป็นรถสามล้อบ้างรถสี่ล้อบ้างที่มาจากประเทศจีน ซึ่งเราจะเห็นกันอยู่นั่นคือรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแต่นี่คือรถไฟฟ้าสองล้อครั้งแรกที่ผมได้ขับ แล้วก็มันอยู่ในลักษณะของเป็นรถสกูตเตอร์ด้วยนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะสวยงาม แล้วก็มันก็จะเป็นลักษณะของรถที่ใช้งานปกติธรรมดาทั่วๆไป แล้วด้วยความที่ตัวผมใหญ่นะครับ ผมขอเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเบาะของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วก็กว้างมากเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นนั่งสบายนะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยนั่งสบายเลย แล้วก็คือคนซ้อนเนี่ยก็จะสบายเหมือนกัน คือมันเป็นลักษณะของรถสกูตเตอร์ในยุคสมัยใหม่นี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ การสตาร์ทของเขาง่ายดายนะครับ แค่กดลงไปให้ดังกึก แล้วก็บิดปุ๊บมาหน้าจอจะขึ้น นะครับ นี่ครับพอขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือรถคันนี้ใช้ได้นี่แบตเตอรี่เต็มนะครับ ก็ก็จะบอกลักษณะของเขา ส่วนโหมดนะครับ จะเห็นตอนนี้เป็นโหมด standard นะครับนะครับ เรากดคำว่าโหมดตัวนี้นะครับ ตัวนั้นก็จะเปลี่ยนเป็น standard นะครับ เป็น power นะครับ เป็น eco นะครับ ก็คือมีสาม step นะครับ ก็เลือกเอาว่าจะใช้ระบบแบบไหน Shield Guard ตัวนี้นะครับก็จะช่วยได้มากในเรื่องของการขับทางไกล เนื่องจากว่ารถคันนี้นะครับพอชาร์จแบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันขับได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นระยะทางเนี่ยผมขับไปสัก เจ็ดสิบ กับอีก เจ็ดสิบ นะครับก็คือประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้นะครับไปกลับนะครับมันก็จะช่วยได้คือ คอนเซปต์ของเขานะครับยามาฮ่าเขาต้องการเป็นรถขนาดกลางนะครับรถที่ขับขนาดกลางคือไม่ขับใกล้ๆไปจ่ายตลาดไม่ใช่นะครับแล้วก็ขับไกลๆเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามันขึ้นเครื่องบินสะดวกกว่าฉะนั้นรถที่มันขับขนาดกลางหรือว่าระยะกลางแบบนี้นะครับเขาตั้งใจทำมาอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะให้คนที่ต้องการใช้มอเตอร์ไซค์ในระยะกลางนะครับก็คือในระยะไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับได้ใช้จริงๆนะครับฉะนั้นเขาสร้างมาแบบนี้นะครับเราก็จะแตกต่างจาก รถไฟฟ้าทั่วๆไปที่เราเห็นกันอยู่ว่าขับมาจ่ายตลาดคืออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่ารถสามล้อรถสี่ล้อที่เป็นรถไฟฟ้านะครับที่มาจากประเทศจีนอันนั้นเคยขับแล้วอันนั้นจะเป็นรถระยะใกล้เสียมากกว่านะครับแล้วก็จุดเด็ดของเขานะครับหลายอย่างนะครับในเรื่องของเอ่อการขับเคลื่อนนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ลักษณะของเขาเนี่ยพอเราเปิดโหมด standard ขับมันจะแตกต่างจากรถไฟฟ้านะครับที่เวลาพอเราถอนคันเร่งแล้วมันก็จะแบบหน่วง หน่วงเพื่อที่จะชาร์จไฟนะครับแต่ตัวนี้ไหลลื่นคือความรู้สึกเนี่ยผมขับนะเหมือนกับขับรถน้ำมันเลยทีเดียวนะครับก็เลยทำให้เจ้ารถคันนี้เนี่ยถูกจริตของผมค่อนข้างมากแล้วก็นี่ครับด้านหน้าของเขานะครับก็ไฟจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็ชาร์จด้านหน้านี้เลยก็คือใช้งานง่ายมากนะครับจะ quick charge เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดจะชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้เวลาห้าชั่วโมงนะครับก็อันนี้นะครับนี่ก็คือด้านท้ายของเขาจะสังเกตดูนะครับเนี่ยไฟของเขานะครับออกแบบค่อนข้างจะสวยงามและล้อเขาเนี่ยมันจะเป็นล้อลักษณะแบบวัยรุ่นยุคใหม่นะครับ คือเขาจะมี มอเตอร์นะครับคือแบตเตอรี่ไว้ตรงกลางแล้วก็มอเตอร์ไว้ทางด้านท้ายแล้วก็เพื่อป้องกันเรื่องของน้ำฉะนั้น รถไฟฟ้าบางคนจะกลัวว่าเอ๊ะเมื่อเจอน้ำลุยน้ำจะมีปัญหาไหมนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เขาทำมาเพื่อป้องกันโดยเฉพาะตัวเฟรมของเขาเนี่ยสังเกตดูว่ามีความสวยงามแล้วก็มีระยะการใช้งานคือคืออยากจะให้ดูนะครับว่าคือเวลาพอเราขึ้นคล่อมนี่คือลักษณะของ การออกแบบการดีไซน์ของตัวเห็นไหมครับดูลักษณะของตัวของคนนะครับนะครับมันก็จะแบบพอดีนี่ขนาดผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับแต่ว่าว่าลักษณะของการขับขี่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะวางขวาบนหรือวางขาล่างนะครับมันก็จะแบบมีความสะดวกสบายแล้วก็ ตอบสนองได้เป็นอย่างดีนะครับนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมขับขึ้นมาบนเขาใหญ่นะครับนอกจากเป็นครั้งแรกของการขับมอเตอร์ไซค์สองล้อที่เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับเป็นไฟฟ้าล้วนๆไม่มีเติมน้ำมันเลยนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมขับรถไฟฟ้าขึ้นบนเขาใหญ่ด้วยซึ่งทางคดโค้งแบบนี้นะเกาะถนนค่อนข้างดีแล้วก็เข้าโค้งค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ไปดูกันได้นะครับเจ้า อี ศูนย์ หนึ่ง จาก Yamaha ตัวนี้นะครับ